You another name. Switch up the batteries.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนะกิติศักดิ์จำจันทร์คนเดิมครับผม ซึ่งวันนี้นะฮะ ผมดีใจมากเลยนะครับผม ซึ่งนะฮะแอปตัดต่อตอนนี้ของผมนะฮะมันก็ ไม่มี ลายน้ำแล้วนะครับผม ก็นะฮะก็ การตัดคลิปของผมนะฮะก็ อาจจะดีขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ เซนสักกระเบือค่ะวะ บาย
The beat drops out.